ลงมาด่ากันดีกว่าไหมไม่ต้องพูด
จริง
อีแก่
อีสัตว์
อีแก่
อีสัตว์
อ่า
จะหมดเวลาแล้วนะคะ
วาเลนไทน์ไปไหน
ฮะ
วาเลนไทน์ไปไหน
อยู่ห้อง
กับใคร
คนเดียว
ตาแหลตาแหล
มาหน้ากูเป็นไง
เฮียเฮียเฮีย
หน้ากูเป็นไง
เฮีย แล้วพี่หมอล่ะชอบไปญี่ปุ่น
รู้สึกว่าผู้ชายญี่ปุ่นอ่ะเขามีขนาดที่แบบโอเคอะไรอย่างเงี้ย
มึงอยากกินเขาเหรอ
จะกินเหรอ
จะกินเหรอ
อ่าฮะ เย้
พร้อมแล้วต้น
หมี เฮ้
จีดอกโบ๊ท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 
มือกูป่วยกูก็อยากอยากกินอยากกินทุกอย่างเลยตอนนี้
เออ
ก็คือมีแบบอาจจะเจ็บป่วยเล็กน้อยแต่ว่าความสุขยังเหมือนเดิม
ใช่
challenge นี้คราวที่แล้วเราเป็นการรีวิว
จริงไงเติร์กอ่ะไม่ได้อยากได้เป็นเพื่อนอยากได้เป็นแฟน
แหมพี่แม็กแฟนที่ก็มีค่ะ
แล้วแล้วแล้วมึงคนอย่างกูเป็นแฟนมันไม่ได้เหรอ
ได้
ไม่ได้ค่ะเพราะกูค่ะ
ครับผม
มารีวิวครั้งแรกที่เราได้ คำต้องห้ามบอร์ดเกมมาเป็นของขวัญ ขอบคุณทางแบบเทพลีลาด้วยที่ส่งมาให้แล้วก็พอเล่นเราก็รู้สึกติดอกติดใจ คนดูก็มาคอมเมนต์ช่ำ
ใช่
แล้วคือคราวที่แล้วว่ามันเป็น box set ที่เป็นแบบมาตรฐาน
ค่ะ
มันก็จะมีชุดคำหนึ่งร้อยคำซึ่งนอกจากชุดคำที่เป็นมาตรฐานแล้วเรายังได้ชุดคำพิเศษเพิ่มมา
ใช่
ซึ่งสามารถแบบไปหาซื้อกันได้นะทุกคนใครที่เกิดแบบจองไว้ได้แล้วแล้วก็อยากได้คำชุดอื่นๆอีกเขาก็จะมีทั้งแบบหมวดปาร์ตี้หมวดออฟฟิศ วันนี้เราจะมาลองเล่นกัน
ได้เลย
ในหมวดอื่นๆและรอบแรกนี้จะเป็นหมวดปาร์ตี้ เดี๋ยวเราไปดูกติกาก่อนว่ากติกาเป็นยังไง
ได้เลยค่ะ
กติกาคำต้องห้ามหนึ่งรอบจะเล่นทั้งหมดห้าเกมผู้เล่นจะสุ่มการ์ดคำที่ได้และติดไว้บนหัวจับเวลาห้านาทีสำหรับผู้เล่นห้าคนในการซักถามหลอกล่อให้ผู้เล่นผู้อื่นพูดคำที่อยู่บนหัวออกมาถ้าหลอกได้สำเร็จถือว่าคิวได้จะได้คะแนนไปหนึ่งคะแนนหากมีคนคิวได้มากกว่าสองคนขึ้นไปด้วยคำถามที่เหมือนหรือใกล้เคียงกันผู้เล่นที่เป็นคนถามหรือหลอกล่อคนแรกจะเป็นคนที่ได้คะแนนเมื่อหมดเวลาแล้วยังไม่ขิดจะได้อีกหนึ่งคะแนนถ้าทายคำต้องห้ามของตัวเองได้ถูกต้องได้อีกหนึ่งคะแนนผู้เล่นที่หลุดพูดคำบนหัวของตนออกมาจะแพ้ไปและจะไม่มีสิทธิ์พูดจนกว่าจะหมดเวลาในเกมนั้นเมื่อเล่นครบห้าเกมใครได้คะแนนมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะ
โอเค ก็จะแจกกันเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะแจกคำเลยซึ่งคราวนี้เราจะมาในหมวดของปาร์ตี้
เอาแล้วนะ กูครบแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
เอาแล้วนะเริ่ม
มา
ค่ะ
คำนี้ยิ้มง่ายเลย
จริงเหรอมันมาเลย มาโชว์มา
นิดเดียว
เออ
บีบีชอบผู้ชายแบบไหนคะ
พี่เฮียแบบแบดแบดเลยอ่ะ แบบเร็วเลยคำซามซาดิสซาดิสอ่ะแล้วพี่อ่ะ
พี่ชอบคนที่แบบว่ามีรอยสัก
แล้วชอบคนเฮียปะ
คนเหี้ยคนเหี้ย พี่ชอบคนที่แบบว่ามีรอยสัก
เฮียเหรอ เฮียมาก เฮียจริง
พี่แม็ก
ขา
เคยทำอะไรแบบมีอะไรอยากสารสารภาพกับแฟนไหม
แฟนหน้าตาดีมากแฟนหน้าตาดีมาก
เอางี้คิดว่าพี่หน้าตาเป็นไง
โคตรหล่อพี่
จริง
หน้าตาเป็น เอางี้คิดว่าพี่หน้าตาเป็นไง
โคตรหล่อพี่
จริง
หน้าตา
จริง
หน้าตา
หล่อจริง
โอ๊ยกูจะพูดทำไมวะมันไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะ
ไปแล้ว
มึงสลักอ่ะ
สรุปพี่เคยทำผิดอะไรไหม
ไม่เคยทำทำไมอ่ะ
อ้าวพี่ไม่เคยแบบทะเลาะกับแฟนเลยเหรอ
ไม่ค่อยเอาจริงๆเรื่องจริงไม่เคย
จริงเหรอ
มันทำผิดกันขนาด มันทำผิดกันขนาด
ผิดไหม ถ้าใจฉัน จะรักเพียงเธอคนเดียว
วายวาย คำว่าอะไร
ผิด
เออ เจฟเอาสู้
พี่มาที่เนี่ยพี่มายังไง
พี่ขับรถ
พี่ว่าแบบการจราจรยังไม่ติดขัดนะ
ถนนโล่งมาก
จริงเหรอ
จริงพี่เร่งเลย
จะเหยียบมิดเลยปะ
ใช่ที่มันเหยียบมิดได้เพราะว่าพี่แต่งรถมาด้วย
รถซิ่ง
เออ
เอ๊ะมันรถซิ่งอะ
รถซิ่งแบบ แม่งแบบ ชอบรถ สวยหรือว่ารถแรง
ชอบรถแรง ชอบรถแรง
ลอยครับ
แรงเหรอพี่ เอา
อยากคิวพี่นานมาก
โอเคดังนั้นทีมเราจะต้องตอบแล้วว่าคำบนหัวของตัวเองคิดว่าคือคำว่าอะไร
มันเหมือนมีหินหินแรกๆแต่ผมไม่รู้ว่าพูดถึงผมหรือเปล่าผมว่าคำว่าหน้าตาดีคำว่าหน้าตาดี
ยาวมากยาวมาก
เออไม่ไม่ก็ไม่รู้เหมือนกันมันเหมือน
ดีไหม
ถึงอะ
ดีสั้น
เอางี้ขอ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 หินนิด
อ๋อไม่
ได้ไหมได้ได้ได้พูดถึงพี่ยังป่ะ
พูดหนูว่าพูดเลย
จริงเหรอ
พูดลอยๆไปกันหมดเลย
ง่ายเหรออ่ะใช้คำว่าง่ายแล้วกัน
ทำไมถึงคิดว่าเป็นคำว่าง่าย
ไม่รู้อ่ะก็เห็นบอกว่าเนี่ยคำของพี่มันง่ายก็ เขาจะอยากให้ผม repeat ละมั้ง
อุ้ย
ง่ายเป็นคำที่
มา
โอ๊ยหมดนี้สนุกแน่
ตายห่า
ห้านาทีนะคะถ้าพร้อมแล้วรอบที่สองไปค่ะ
วันนี้มึงมาไง
กูเหรอ
ของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่
ผมรีบเพราะผมรู้ว่าแล้วพี่ต้องไป
ต้องรีบเลย
อีเบียจำอะไรให้กูนะอีเบียมาอีเบีย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพิมพ์ถามว่าอะไรนะตอนแรกถามแม็กกี้ว่า
มึงมายังไง
มึงโดนแล้ว
วันนี้มึงมาไงมึงมาไงมึงมาไง
มึงเหรอ
ใส่คู่ค่ะ
เขามึงเหรอ
หนึ่งสองเดินออกมาค่ะ เกมเร็วค่ะ
อีควายนั่นแหละกูเลยบอกอ่ะคำมันแบบ
อ่าเจฟชอบเลี้ยงชอบเลี้ยงสัตว์อะไรมากที่สุด
ผมชอบเลี้ยง เลี้ยงสัตว์แมวอยากเลี้ยงแมว
อยากเลี้ยงแมวทำไมถึงอยากเลี้ยงแมว
น่ารัก
น่ารักบีล่ะเธอน่าจะไม่ชอบเลี้ยงปะ
เอา
เออ
เอาเอาไม่รักสัตว์ ไม่รักสัตว์สัตว์เหรอ เหรอโอ๊ย
ตายห่าแล้ว
อันนี้ยาก
อ่ะ
เออพี่หมออะไรกันอยู่
เมาครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
อ่า
เมาเหล้า
วันศุกร์ที่แล้วครับ
หรอกินเยอะไปปะ
โอ้ตูตูได้ได้โอ้ตูตูได้ได้
ปกติปกติจะเมาเพราะเหล้าหรือเมาเพราะเบียร์
เอาว่าเธอเอาว่าเธอ
เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเพลง
ไม่ เดา
อันนี้ก็ไม่รู้เลย
ไม่รู้
ไม่รู้เลยเลย
ยากอยู่พี่หมอ
ยาก
มอสต้องทายคำของตัวเองแล้วเกมเร็วสุด
เออเดาไม่ได้เลยเพราะว่า
ไม่มีอะไรเลย
ได้สองคะแนนแล้ว
คำว่าคำว่าเลวแล้วกัน
ๆทำไมถึงคิดว่าเป็นคำว่าเลว
พอคิดว่าแบบ
เดา
น่าจะเป็นคำที่ยากอยู่ไม่ค่อยจะมีใครพูดออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะซึ่งเอาจริงๆมีคนหินไปเยอะแล้วด้วยนะ
พี่แม่กับหินไปตอนแรกเลย
ตอนแรกอยู่
หมดนี้สนุกแน่
ตายห่า
ตายห่าแล้ว
และเลวเป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ
อ่าคือคำว่าอะไรเอ่ย
คำว่า
อุ้ยยากจริง
ไม่รู้จะฆ่ายังไงเลย
รอบต่อไปนะคะรอบที่สามไปค่ะ พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
จับเวลาเริ่มค่ะ
อ่ะขอเริ่มก่อน
เออ
ได้ไหม มีแฟนยัง
ฮะ
ไม่ดีไม่มีดิมีแฟนยัง
ต้องมีคำพูด
ไม่
ไม่อะไรเอามีแฟนหรือยัง
เอาความจริงไปเลยเอาความจริงไปเลย
ไม่โดนเชื่อพี่ไม่โดน
ยัง
เออ
เออ
เออมีแฟนหรือยัง
โอ้ยด่าแรงมาก
ยังแล้วก็สิ่ง
อ่ะ
ขายของ
อ่าอ่า
ทำไมอ่ะ
มีแฟนหรือยัง
มีแล้วครับ
มีผัวหรือยัง
ยังไม่มีค่ะ
อีเจฟแล้วมึงพูดอย่างนี้นะแฟนคลับเสียเลยนะเว้ยแฟนคลับร้องไห้แล้วนะ
เขารู้กันหมดแล้วค่ะว่าอีเจมีแฟนแล้ว
เอาหรอ ผู้หญิงผู้ชาย
เออ วูแมน
เอออ่ะอ่ะมีแฟนยัง
ยังไม่มี
จริงเหรอ
ใช่ โสดค่ะเออ
เป็นลูกเป็นรักเหรอ
แป๊บนึงแต่แต่ก่อนหน้านี้แต่ก่อนหน้านี้เคยมีมีแฟนแล้ว เพิ่งเลิก
อ่าใช่
เพิ่งเพิ่งเลิกกับ
กับคนเก่าอ่าฮะ
สถานะเป็น
โหเล่นคนเดียวเลยมั้ง
สถานะเป็น
ตอนนี้ก็คือตอนนี้สถานะโสดค่ะ
ก่อนหน้านั้นก่อนหน้านั้น
พี่ฮิมถ้าพี่จะถามอันนี้พี่ด่าหนูเลยดีกว่าไหม
ได้อ่ะไป
ลองมาด่ากันดีกว่าไหมไม่ต้องพูด
จริง
อีแก่
อีสัตว์
อีแก่
อีสัตว์
พี่อ่ะชอบฟังเพลงวงไหน
ป่าไทย
เขาชอบศิลปินเดี่ยวค่ะ
เอาหรอพี่ชอบฟังเพลงวงไหน
อ่าพี่เสกโลโซ
ฮะ
เฮ้ย
น่าไม่ได้
ผ่านมา
เจป่ะ
ผมเหรอผมชอบพี่เสพ
เพราะ
เฮ้ย
เสพคือใครอ่ะ
เสพอะไร
เฮ้ยพี่เสกเฮ้ยพี่เสกพี่ชอบฟังเพลงวงอะไร
อ่ะจริงๆถ้าเป็นวงเหรอถ้าวงชอบค็อกเทล
เมาอะไร
พี่ชอบฟังเพลงวงอะไร
อ่าพี่ชอบฟังเพลงวงอ่าเฮ้ย
อะไรนะ
ฟิลลี่ฟูอุ้ยวงครับ
พี่เคยมีแฟนไม่กี่คน
สอง
ผัวพี่เคยมีผัวกี่คน
ไม่กูมีแต่เมีย
พี่เคยมีผัวกี่คน
มีผัวกี่คน
ห้า
มึงมีผัวมาห้าเลยเหรอ
อ๋อ
พุนมาก
มีเฉยๆแต่ไม่ได้ยุดไงเอาจริงก็โสดมานานแล้วกว่าจะมีแฟนกี่ปี
เอางี้เหรอ
เออ
มัธยมผมมีมัธยมมา
โอ้โหโสดมาตั้งแต่มัธยมเลย
ใช่
ตัดสินใจนานมากกว่าจะคบกันอะ
ไม่นาน
หรอ
จะหมดเวลาแล้วนะคะ
วาเลนไทน์ไปไหน
ฮะ
วาเลนไทน์ไปไหน
อยู่ห้อง
กับใคร
คนเดียว
ตาแหลตาแหล
วาเลนไทน์ไปไหน
อันนี้พูดจริงๆก็ไปกินหอยทอดกับอีบีเนี่ย
ไปเซ็นทรัลลาดพร้าว
ไปกับใคร
ผู้ชาย
ใคร
ผัวทำไมมึงทำไมอะกูวาเลนไทน์ไปไหน
แม่งอ่าวาเลนไทน์กูอยู่กับเมีย
อ่า
น้ำใหญ่ว่ะเห็นว่าไม่ต้องกลัว
พี่เคยโดนด่าไหม
หมดเวลาค่ะ
เย้ไม่มีใครได้คะแนนสาธุสาธุ
ต้องเดาแล้วว่าคำบนหัวของตัวเองคือคำว่าอะไร
ยากอ่ะ
ขอ spoil ว่าทุกคนอ่ะอ่ะหินให้กันหมดแล้ว
มันนึกไม่ออกจริงๆนะ
ได้รับการพินทั้งหมด
ใช่ทุกคนพูดหมดแล้วพี่แม็กค่ะเริ่มจากพี่แม็กเลย
คิดแบบนึงนะป้าแพงนู้นก่อนนะป้า
เจฟค่ะ
โอ้พี่คิมมันคืออะไร
ไปไปหิมหิมง่ายจะง่ายสุด
อ่ะพี่ฮิม
ผมขอตอบคำว่าโอ้ยยากอ่ะน้ำแบบ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นคำว่าน้
ทีแรกอ่ะหินแค่คำว่าเราลองมาด่ากันไหมทีแรกแต่ผมคิดคำด่าไม่ออกมันจะเป็นคำอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็แบบน้ำไปแล้วกัน
ำน้ำละกันนะคะและคำบนหัวหิมคือคำว่า
หิ มาก
ตอนแรกอะพี่ฮินปานถามว่าแบบแฟนเก่าเคยมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่ามันถามประมาณว่าอะไรยังไงแต่ว่าจำได้ที่เมียบอกว่าวาเลนไทน์ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเขาเที่ยวไหม
เออ
เที่ยว
มันมีสิทธิ์นะ
และคำบนหัวหมอคือคำว่า
ผัว
เขาพูด
จริงๆควรจะพูดคำนี้ออกมา
ใช่
ทำไมไม่พูดว่างงมาก
คำทุกคนง่ายหมดเลย
อันนี้ผมไม่แน่ใจอะแต่แบบมันมีแบบมาแนวๆมาพูดถึงแบบเกี่ยวแฟนเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับอยู่กับใครอะเกี่ยวกับผู้หญิงหรือเปล่า
คำว่า
ผู้หญิงป่ะพี่
ผู้หญิงนะคะ
เป็นผู้หญิงใช่ไหมและคำบนหัวเจฟคือคำว่า
เสียดายอ่ะ
โสด
อ่ะของ
พี่แม็กกี้
ไม่รู้เลยอ่ะแฟนปะ
อ่ะแฟน
ไม่ตอนแรกพูดคำว่าเมียก็ไม่โดนฆ่าไงพอมาพูดเลย
และบนหัวแม็กกี้คือคำว่า
ยากยากเลย
แม่งอุ้ย
ยากเนาะ
ยากพูดเป็นคำผู้ชาย
โอเคเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามแล้วลืมตาพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามลืมตาค่ะ
เอาเลย
จบ
ตอนนั้นดูหน่อยดิ
พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วจับเวลาห้านาทีนะคะถ้าพร้อมแล้วเริ่มค่ะ
ไม่ต้องถึงห้าก็ได้ก็ได้นะ
เริ่มเลย
พี่สวยไหม
ฮะ
พี่สวยไหม
ฮะ
เป็นไงอยากให้พี่ไปเอามาติดให้ดีนะเป็นไงล่ะ
มันพูดตลอดเลย
เมื่อกี้พูดว่าอะไร
พี่พูดอะไรนะอะไรอ่ะ
เอาคำอุทานแต่ที่พี่พูดเมื่อกี้
บอก
เออ
มันพูดตลอดเลย
มา มาหน้ากูเป็นไง
เฮียเฮียเฮีย
หน้ากูเป็นไง
เฮีย
หน้ากูเป็นไงเท่เยี่ยมมากจับมือหน้ากูเป็นไง
เฮียไง
หน้ามึงเป็นไง
สวย
เปล่า
พี่เป็นคนยังไง
อย่าไปกลัว
อ้วน
หน้าพี่กู แล้วถ้าจะแล้วถ้าพี่จะเป็นดาราเนี่ยพี่ควรเป็นดาราแบบไหนประเภทไหน
อัมพัชราภา
ครับผม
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 เรามีแม็กตายแล้วด้วยอ่ะคำติดปากพี่คือคำว่าอะไรเรามารู้พูดคำติดปากดีกว่า
อ่ะคำติดปากของผมเหรอเฉียบไม่โดน
แล้วเป็นคำหยาบอ่ะ
ฮะจะเป็นคำหยาบเหรออ่าไอ้สัตว์
มันเป็นนักสู้ที่ดูคล่องแคล่วปาด
โดน
โดน
ไอ้
ไอ้
อะไร
เราไม่ตอนนี้พี่พูดว่าพี่พูดว่าไอ้เฮียตอนนั้นยังไม่เลิกไง
เลิกเขาพูดแต่แรกแล้ว
อ่ะแล้วคำอย่างที่พี่ชอบพูดคือคำว่าอะไร
หยอกหยอกหยอก
อีแก้วปิงกา
อ่ะเจ๊มันต้องทายแล้วว่าของ
ยาก
คือคำว่า
ยาก
ยากอ่ะ
พี่หินไปแล้วหน้าหน้าหน้ากูเป็นยังไงที่ตอนแรกกูเห็นหน้าแค่นั้นนะ
หล่อเท่เลท่อ
เออเออ
คิดว่าคำว่า
หล่อเท่
หล่อ
หล่อเท่
เนาะอ่ะแล้วคำบนหัวเจ๊คือคำว่า
ตลกนะคะ
ตลก
แล้วค่ะทุกคน
เจอกันจ้าคำนี้
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
เริ่มค่ะทุกคน
วันนี้คุณมายังไงครับ
อ่าขับรถค่ะ Where you come from?
อืมมาจากเกาหลีครับ
อ๋อ
Korea
ครับเคยเคยดูช่องผมไหม
Yes, I love um Thailand has very um very much um, so
Where you What's your name?
B
โอเค
จูดีจูดี yes
มึงพูดไทยกันครับ
เออ
ตายครับ
เรามาถามชื่อประเทศกันดีกว่า
ได้
ประเทศที่ตัวเองชอบนะ
อ่า
เออ
ชอบสเปน
ญี่ปุ่น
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 ญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่น
แน่นอนครับต้องเกาหลี
อ่า
ชอบญี่ปุ่นเพราะอะไร
ชอบไปแบบดูบ้านเมืองเขาแสงสีสีวิไลเออ
แล้วพี่หมอล่ะชอบไปญี่ปุ่น
รู้สึกว่าผู้ชายญี่ปุ่นอ่ะเขามีขนาดที่แบบโอเคอะไรอย่างเงี้ย
มึงอยากกินเขาเหรอ
จะกินเหรอ
จะกินเหรอ
อ่าฮะแต่ว่า
เท่าไหร่
เอาจริงๆนะเป็นคนชอบ สี่สิบเก้า เออไม่ไม่ไม่ได้ชอบอ่ะชอบใหญ่เหรอ ชอบเท่าไหร่เท่าไหร่
กลางๆใหญ่ก็ได้
เล็กเล็ก
เอางี้เอางี้อ่าล่าสุดไปญี่ปุ่นได้นั่งพวกรถไฟ
ใช่
ไม่ได้นั่งแท็กซี่ป่ะ
ไม่ได้นั่ง
ไม่ได้นั่ง
เพราะว่าราคาสูง
ตอนนั้นเคยไปญี่ปุ่นป่ะ
ยังไม่เคยไปอ่ะพี่อยากลอง
อยากลองเออ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
อ่ะเคยไปญี่ปุ่นไหม
ไม่เคยนี่อยากไปมาก แต่ว่าอีกประเทศหนึ่งที่อยากไปมากที่สุดคือที่แถวยุโรปอะไรอย่างเงี้ยพวกฝรั่งเศสแล้วก็ไออิตาลีอะไรอย่างเงี้ยอยาก
ก็อยากไปนี่ก็อยากไปฝรั่งเศสเพราะว่าไปดิสนีย์แลนด์
เอ้ามันมีมันมีดิสนีย์แลนด์ที่นั่นด้วยเหรอ
ใช่ใช่
แรงมาก
แล้วญี่ปุ่นอ่าถ้าพูดถึงของกินชอบกินอะไร
ต้องเป็นซูชิเท่านั้นเออ
เนี่ย
เนื้อ
อันนี้
เอ่อก็จะเป็นโมเดล
ไม่ใช่เหรอ
กินจุ๊บกินจิบกินจุ๊บจิบ
พี่ชอบกินผลไม้ไหม
อ๋อชอบครับ
พี่ชอบกินผลไม้อะไร
อ่าผมชอบกินแตงโม
พี่ชอบกินผลไม้อะไร
อ่าลิ้นจี่
อุ้ย
เจ๊ป่ะ
ผมเหรอชอบกินส้ม
เอาทำไมอ่ะ
ส้มมันเสียวส้มมันเสียว
อ่ะไม่ได้เข้าจากกันเลยค่ะอีดอก
เวลาจะเดินทางไปสนามบินครับคุณไปยังไงนะครับ
แท็กซี่ครับ
แล้วคุณล่ะครับ
ขับรถไป
ฮะ
เอารถไป
มีอ๋อมีรถ
ใช่มีรถถ้าสมมติไปไปเอเชียเธอจะไปไหน
ไปเอเชีย
ถ้าไม่ไปเอเชียเธออยากไปที่ไหน
อ่าถ้าไม่ไปเอเชียจะไปผมจะไปอ่าอิสราเอลครับ
มึงตอแหลค่ะไม่มีเหตุผล
ถามล่าสุดก็บอกอยากไปอิสราเอล
เออ
ครับผมเอาไม่ไม่
ทำอะไรพี่
มันพูดจริงป่ะเออทำอะไร
อ่าผมอยากไปตามรอยพระคัมภีร์ครับไม่มีในนี้เลยครับ
อ่ะสเปค
อ้าว
เอางี้
เอาไงพูดมาเอามา
ไปตอนไปญี่ปุ่นเนี่ย
เออ
ไปช่วงหน้าไหน
หน้าหนาว
หน้าหนาวอากาศเป็นไง
หนาวมาก
รู้สึก
หนาวมาก
รู้สึก
อบอ้าวอ่ะ
อ่าอ่าตอนเคยไปญี่ปุ่นไหม
ยังครับ
อยากไปเพราะอะไร
อยากไปกินอาหารไปเที่ยว
อ่ะแล้วอากาศที่ญี่ปุ่นกับไทยต่างกันยังไง
บ้าเขาบักบักบังจะดีกว่าบักบักบังจะดีกว่าครับ
อะไรนะอะไรนะบรรยากาศเหรอ
บรรยากาศครับแล้วที่ไทยมันรู้สึกยังไงครับ
มันร้อนมันร้อน
เอามันร้อนยังไง
มันร้อนแบบ
อยากเจอภาพป่ะ
ฮะ
ร้อนยังไงล่ะ
มันร้อนแบบมันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกิน
หมดเวลานะคะ
ใช่จริงๆเลยครับ
กูจะบ้าตาย
ผมว่าของผมคำว่าลอง
ลองทำไมถึงคิดว่าเป็นคำว่าลอง
เหมือนกับไม่รู้นะผมหินหินเฉยๆเหมือนกับเขาพูดกันว่าอยากลองไปที่ไหนไหมแบบทำไมลองอะไรเงี้ยเออลองลองลองหรือเปล่าลองลอง
และคำบนหัวยิมคือคำว่า
ฝรั่ง
ผมมารู้สึกตอนท้ายๆที่เขาพูดเรื่องอากาศอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เกี่ยวกับร้อนเกี่ยวกับอบอ้าวอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
คิดว่า
บรรยากาศ hot ป่ะพี่
hot
ร้อนไงร้อน hot so hot อะไรเงี้ย
และคำบนหัวเจฟคือคำว่า
อ้าว
มันต้องเจ็บใจ
มาถูกทางแล้ว
มันเจ็บใจ
ไม่รู้เขาถามเรื่องเดินทางบ่อยมากหนูอะ
เออใช่
แล้วหนูก็รู้สึกว่าน่าจะคำว่าเร็วไหม
เร็วใช่ไหมทำไมถึงคิดว่าเป็นคำว่า
เร็ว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 มันน่าจะอยู่ในหมวดของอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกนึกว่าแท็กซี่หรืออะไรมันไม่น่าจะเข้า
อ่าเลยคิดว่าเป็นคำว่า
เร็ว
เร็วนะคะและคำบนหัวแม็กกี้คือคำว่า
แท็กซี่
ตอนแรกนึกว่าแท็กซี่หรืออะไรมันไม่น่าจะเข้า
โอเค
ไม่ตก
คราวนี้เป็นรอบสองแล้วครั้งที่สองแล้วที่เราได้ลองเล่นเกมคำต้องห้ามพอเขาทำมาเป็นบอร์ดเกมเราเล่นง่าย
ใช่
เล่นง่ายขึ้นเนาะแล้วก็มีหมวดคำเยอะแยะมากมายคราวที่เราเล่นเป็นหมวดมาตรฐานอันนี้ก็คือเป็นหมวดปาร์ตี้
ใช่
ถ้าถามความรู้สึกหน่อยเป็นไงบ้างหมวดนี้ยากง่ายยังไง
ส่วนตัวหนูก่อนหนูว่ายาก
ยาก
ด้วยคำที่แบบมันเป็นคำติดปากแล้วเป็นสาย hang out แล้วเป็นสายปาร์ตี้อย่างแรกก็เลยแบบหนีไปกับคำพวกนี้เลยแล้วก็ตายไวมากคือแบบคำมันแบบใกล้ปาก
คำมันเข้าปากพูดบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบ เวลาที่เราจะไปแบบไปคิวคนอื่นบางทีเราก็เผลอพูด
ใช่
คำพวกนั้นออกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นเกมที่เล่นเมื่อไหร่มันก็ก็ยังสนุกก็ยัง joy อยู่ตลอดเวลา
ดีค่ะแล้วก็หนูว่ามันถ้ามันคำเข้าปากผมคือตายมาเพื่อฆ่าอะไรอย่างเงี้ย
ของเจฟเป็นไงบ้าง
ผมว่าคำแบบคำมันตรงสเปคปากเราทุกคนด้วยเลยพี่มันเลยแบบพูดออกมาแบบง่ายกันอย่างเงี้ยก็เลยมันไงพี่ใช่
เพราะผมผมผมรู้สึกว่ามันง่ายและสนุกดีคิวคนอื่นง่ายเล่นง่ายด้วยเพราะว่ามันไม่ต้องมาคิดเยอะมันเป็นคำใกล้ๆที่แบบเราสามารถคุยเล่นในชีวิตประจำวันได้เลยแล้วก็เออมันสนุกอ่ะ
ให้ลองประมวลของตัวเองในห้ารอบคำไหนที่คิดว่าแบบเจอคำนี้กูตายอะไรอย่างเงี้ย
ตายง่ายสุดคือว่า อี อีเราเรียกทุกคนนะ
วันหนึ่งพูดไม่รู้กี่รอบ
ใช่
ดอกค่ะดอกดอกคือง่ายสุดเพราะหนูพูดทุกคลิปเลยอีดอกดอกอีดอก
คือ intention น่ะเจตนามันไม่ได้อยาก
ใช่
เราไม่ได้พูดเพื่อด่า
ใช่
อุทาน
อุทาน
มันคือมันเป็นอุทานพูดจนติดปากเนาะอันนี้ต้องเข้าใจในบริบทที่เราใช้กันก่อน
เออ
ของเจฟค่ะ
ถ้าของผมผมคิดว่า ยากแหละครับแต่ถ้าถ้าเอาคำง่ายสุดเขามาคำว่าตลกอะพี่
แต่ไม่พูด
แต่ไม่พูดค่ะ
ของน้องก็คือจะเป็นคำว่าฮะเพราะว่าเป็นคำที่พูดในวันหนึ่งอะพูดประมาณหนึ่งล้านรอบแต่ก็คำว่าอีกับดอกก็พูดกันประมาณแปดแสน
คำว่าตายง่ายของผมคือคำว่ามึง
มึง
ผมใช้บ่อยและใช้ตลอดแล้วรู้สึกว่าพอเรารู้สึกว่าเกมมันต้องเล้าอ่ะผมบอกมึงมา
เออ
อะไรก็ได้มึงมากูไม่กลัวหรอกอะไรมึงกับกูอ่ะ
ความ
ด้วยความเป็นผู้ชายอ่ะเพราะฉะนั้นคำว่ามึงกับกูถ้าผมได้ผมก็ตาย
คือ feel แบบว่าถ้าเป็นคำหยาบของผู้ชายอาจจะต้องเอาผู้ชายมานั่งเล่น อาร์ โอ วี กันแล้วก็ติดคำว่า
เอาจริงป่ะ
เอาไม่ต้องคิวกันนะเล่น อาร์ โอ วี อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมันก็พูดเองอ่ะ
มาหมด
ชอบแบบนี้
ค่ะ
หน้าตาแบบนี้ สวยๆแบบนี้แบบนี้นะฮะอย่างที่บอกต้องอย่าลืมกด
ไลค์
ไลค์แชร์
กด
subscribe
เน้นเลยนะครับทั้ง YouTube Facebook แล้ว TikTok
ใช่ชอบช็อตไหนคอมเมนต์มาบอกเลยอุ้ยชอบช็อตนี้จังเลยที่พี่บีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมาคอมเมนต์เป็นกำลังใจพวกเราได้นะคะ
ใช่แล้วถ้าอยากเห็นเราเล่นโหมดคำต้องห้ามแบบอื่นแบบเอาอย่างนู้นอย่างนี้มาผสมอย่างเช่น อาร์ วี อย่างเงี้ยก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับผมคอมเมนต์ไม่พอคุณต้องชวนเพื่อนกด subscribe ด้วยครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำนะจ๊ะ
อ้าวโอเคจ้าแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเจอกันว่าจะมีหมวดอะไรมาให้เล่นกัน
เย้
เราเอาบอร์ดเกมมาเล่นเยอะมากหรือใครอยากดูแบบบอร์ดเกมอื่นๆ
ใช่
คอมเมนต์มาบอกได้นะจ๊ะอ้าวโอเคค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
เริ่มเลยขอบคุณค่ะบาย
แกพูดว่าอะไรนะตอนแรกพูด
มาเพียตัวเองสวยไหม
ฮะไอ้เหี้ยเออ
แล้วนี่ก็ว่าไอ้ดอก
อีดอกเว้ยอีดอกไอ้อีดอก
เละเทะ
แล้วเนี่ยคิดว่าดอกไปแล้วอีดอกได้
ใช่ไม่เราคิดถามกันนะย้อนถามยังไงดีคำว่าอะไรนะ
พี่ตายแล้วจะมาย้อนถามหนูทำไมอ่ะ
ก็หวั่นใจอยากให้ตายด้วยกัน
เอาแล้วนะ
เดี๋ยวรอมาแป๊บนึง
ไม่เสพติดความสวยจังเนาะ
ก็ผมมันไม่ดีอ่ะอ่ะพอแล้ว
จะเสพติดเลยขนาดเนาะ
โอเคพร้อมนะคะ
ค่ะ
นี่เหมือนนารูโตะ
คาถานารูโตะ
เอา
อาบุจะโมอาบุจะบะฮิ